สวัสดีค่ะ เราคงต้องมาเชียร์ช่องกันซะหน่อยนะคะ เชียร์ให้มีคนไปดูเยอะๆ จะได้มีเงินซื้อกาแฟกินเองค่ะ
ใครนะเป็นสปอนเซอร์กาแฟนี่ กาแฟหมดแล้วเด้อนี่ ซองสีเขียวหมดแล้วไปกิน นี่กาแฟกาแฟเก่านะเนี่ย <coughs> เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวอียานอียานข้าไปทำคลิปอีก
ค่ะ ไหนๆก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวอียานจะคาบเอาไปทำมาหาแดกอีกก็ <laughs> ต้องทำซะเลย เพราะว่าบังเอิญเมื่อเช้าที่ฉันอย่างที่เล่าให้ฟังว่าตื่น ตื่นแต่เช้าแต่ก็คือตื่นแล้วนอนไม่หลับเลยทำคลิปจากนั้นก็หลับต่ออีกงีบใหญ่ๆนะคะ ก็เลยได้ทันดูอันนี้บังเอิญเป๊ะตรงไปพอดีเจอ ก็เลย ดูดเอาไว้มีความรู้สึกว่ามันสนับสนุนเรื่องที่เขาพูดถึงแต่เรื่องเงินนะคะ แล้วก็วิธีการพูดของเขาเหมือนหมาหยอกไก่ที่เล่นที่จริงเหมือนกับอ่ะล้อเล่น แต่พอพูดออกมาอย่างนี้ปุ๊บนะคะ ถ้าไม่อียายเจ็ดสิบเก้าก็จะเป็นอีนั่นอีนี่ เดี๋ยวก็จะซื้อกาแฟส่งไปให้กันนะคะ คือคือถ้าเขาคุณ ดิฉันมองว่า มันน่าทุเรศน่ะ แกอีกแค่กาแฟซองๆเนี่ยมันกี่ตังค์เชียวคะ ต้องมาพูดทีเล่นทีจริง อุ๊ยใครเป็นสปอนเซอร์กาแฟนะกาแฟจะหมดแล้วนะ อันนี้ต้องมากินของ แค่กาแฟยังไม่มีปัญญาซื้อแดก คือเป็นอะไรที่กระจอกมากเลยนะคะ แล้วคุณจะเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ยังไง กระเสิร์แค่กาแฟคุณยังไม่มีปัญญาซื้อแดกเอง ต้องคอยอ้อนขอจาก เอฟ ซี เอฟ ซี อีแก่พวกนี้สักวันมันไตหงไตหาไปหน้าจอ นั่งดูนั่งฟังคุณเหมือนกับ เอ่อแม่ไอ้ไอ้ขาหมูที่ชักตายคาคลิปชักว่าวของไอ้พวยเนี่ย เอฟ ซี พวกคุณมานั่งดูคุณ เล่นตลกโปกฮาน้ำแตกไตหงไตหาไปเนี่ย ต่อไปใครจะซื้อกาแฟให้แดกคะ กูถามหน่อย <laughs> จะลงแดงอดกาแฟตายหรือเปล่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบียร์เป็นของกินอะไรที่มันดีๆทั้งหมดเนี่ย เอฟ ซี เป็นคนจ่ายให้ทั้งหมด สังเกตดูนะคะ เวลาเขาทำบุญ จะเป็น เอฟ ซี คนอื่นที่ไปร่วมบุญด้วย แต่ เอฟ ซี ตัวตึงกลุ่มกวนของ อีก้อยเนี่ย แทบจะไม่ค่อยได้ทำบุญ เพราะว่าทุกเดือน ต้องเปย์ไอ้ตัวนี้ จะค่ากินค่าอยู่ค่านู่นค่านี่ต้องเปย์ไอ้ตัวนี้กัน ไม่ใช่มึงก็ออกมาปฏิเสธสิ ออกมาสาบานสิว่าไม่จริง ใช่ไหมไอ้ไหล ออกมาสาบานสิ ว่าอีแก่ๆพวกนี้ไม่เคยต้องเปย์อะไรเลย
วานนี้มีช่องช่องหนึ่ง เขาเอาเขาเอา ข่าวเก่าๆกับคดีภูเขาแห่งหนึ่ง มาเปิด มาเปิด <laughs> ผมมองนะ เอามาเปิดทำไม ตัวเองเป็นตัวความ ตัวเองเป็นตัวความ จำอะไรไม่ได้เลยเหรอ <laughs> คนที่เป็นเจ้าของ คนที่เป็นเจ้าของเรื่องจำอะไรไม่ได้เลย ต้องเอาเอาข่าวมาเปิดเหรอ โอ้ถ้าเอาข่าวมาเปิดนะครับเขาไปฟังเองก็ได้ ส่งลิงก์มาได้ไปฟังก็ได้ <laughs> ใช่ไหม สวัสดีทุกท่านนะครับผม
การเอาข่าวเอาประโยคเอาเรื่องราวที่ ได้มีการแถลงนะคะไป โดยตัวท่านผบตรเนี่ยไม่ใช่ว่าสาวิตรีเป็นตัวความและจำอะไรไม่ได้ แต่เขาอยากให้ย้อนฟังประโยคท่านผบตร ว่าเขาทุ่มเท กับคดีนี้ มากเพียงใด รอบคอบมากเพียงใด ไอ้จุดที่บอกว่าพยายามจะกล่าวหาอย่างนู้นอย่างนี้ ท่านเองได้ชี้ชัดนะ ว่าตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานมากพอมีคนสงสัยไหมมีแต่ยังไม่มีหลักฐานมากพอที่จะ ไป เรียกใครมาเข้ากระบวนการตามกฎหมายได้จะต้องรอการตรวจสอบให้แน่ชัด วิธีการนี้เป็นวิธีการเขย่าไข่บีบไข่ ไอ้คนที่มันร้อนตัวแล้วก็ใช้ได้ผลซะด้วยเพราะร้อนตัวมากจะต้องไปนั่งฟังต้องไปไปไปท้าทายไปเหมือนกับ คือกล้าชน คือตัวเองคงภูมิใจว่ากูเนี่ยไปชนผบตรมาแล้วนะคะ ส่วนไอ้ไหล ตัวเองไม่มีคอนเทนต์อะไรจะพูดพอสาวิตรีเปิดตรงนี้ได้ ก็ออกมาหาว่าสาวิตรีเป็นตัวความจำ ไม่ได้เหรอข้อมูลมีอะไรยังไง ที่ตัวเองเนี่ยมานั่งถาม เอฟ ซี ว่า พ่อแบม เจอไอ้พวยตอนกลางคืนหรือตอนเช้า จำไม่ได้เหรอ เรื่องราวสำคัญขนาดนั้นสำคัญขนาดมัดตัวไอ้พวยได้เนี่ย จำไม่ได้เหรอ ว่าเขาเบิกความ ให้การเบิกความแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวทุกครั้ง จะเป็นเวลาเดียวกันหมดคือเก้าโมงกว่าๆตีกลมๆว่าเก้าโมงครึ่ง เห็นไหม ตัวเองจำเรื่องสำคัญอะไรไม่ได้เลยแล้วไม่ยอมรับอะไรหลายๆอย่างแต่พอเห็นสาวิตรีมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจมันน่าสนใจจริงๆตรงที่ถ้าเราย้อนกลับไปฟังเมื่อ สี่ห้า ปีก่อน ขั้นตอนการตรวจสอบทำไมถึงเชื่อว่าต้องมีคนทำทำไมถึงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทุกอย่าง มันจะได้เห็นรายละเอียดชัดว่าพอถอเขาเก็บหลักฐานอะไรได้บ้างได้อะไรมาบ้างเก็บอะไรได้เมื่อไหร่ยังไง แล้วทำไม เขาถึงมั่นใจว่าจะต้องได้แน่ๆแต่ต้องใช้เวลา และเขาก็ไม่วางคดีทิ้งนั่นคือเขามั่นใจว่าเขามาถูกทางและที่เขามาถูกทางนั้น อย่าลืมว่า จะมาป้ายเป็นความผิดของสาวิตรีว่าสาวิตรีไปใส่ความไม่ได้พิรุธ หลายอย่างส่วนใหญ่มาจากตัว จำเลยเองและคนรอบข้างจำเลยอย่างเช่นเมียของจำเลย สมพรเป็น ตัวเปิดพิรุธ อย่างเรื่องไปซ่อมประปาถ้านึกรู้ดูให้ดี เตรียมกันมาดีๆคงจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้แต่ตอนนั้น สมพรคงยังไม่รู้ ว่าผัว ไปไหนมาในคืนวันที่สิบเอ็ด ผัวบอกยังไง ก็ตอบไปอย่างนั้น แต่ตอนหลังเนี่ย รู้แล้ว ว่าจะต้องตอบให้เหมือนกันยังคุณลองคิดดู คุณบอกว่าคืนวันที่สิบเอ็ด เมียไปให้การว่า กลับมา ก่อนผัว ถึงบ้านประมาณสองทุ่มส่วนผัวเนี่ยประมาณช่วงห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน แต่ผัวไปบอกว่ากลับพร้อมกัน พอเรียกสอบครั้งที่สองผัวเมียคุยกันแล้วถ้าคุณเป็นเมีย ที่ฉลาดและที่ดีคุณไม่สงสัยเหรอ มีเหตุการณ์หลานตาย แล้วคืนวันนั้นผัวฉันไม่ได้กลับบ้าน แต่กลับไป บอกกับตำรวจว่ากลับมาบ้านพร้อมฉันแต่ความจริงมันไม่ใช่ แล้วมาขอร้องให้ฉันโกหกตำรวจ คุณไม่สงสัยเหรอสงสัยนะ สงสัยนะ ตรงนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ตำรวจลากอีเถิกเข้าไปด้วยก็ตรงที่ว่าถ้าอีเถิก ให้ความร่วมมือในการโกหกหลายๆเรื่อง เพราะว่าตัวเองถูกนำเข้าไปร่วมอยู่ในคดีนั้นแล้ว ตัวเองถูกนำเข้าไปร่วมอยู่ในคดีนั้นแล้ว ถ้าไม่ร่วมด้วยช่วยกัน เดี๋ยวจะ ไม่รอดทั้งคู่ เป็นไปได้มากเลยนะคะว่าอีเถิกนั้น ถูกผัวแอบยุมหมอย เอาไปวางไว้เพราะกะแล้วว่า มีอะไรเกิดขึ้น เมียจะต้องตกบันไดพลอยกระโจนไปด้วยเพราะฉะนั้นมันจะต้องเล่นตามให้มันไปโกหกให้มันพูดอะไรมันจะต้องพูดตาม ตรงนี้มีความเป็นไปได้สูง จริงไหมคะ